สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ หก กันยายน ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการในวันที่ ห้า กันยายน เนื่องในวันแรงงาน ขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันจันทร์ หลังรัสเซียหยุดส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม หนึ่ง ไปยังยุโรป ซึ่งทำให้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับราคาพลังงาน และการเติบโตของ จี ดี พี ตลอดจนเป็นปัจจัยกระตุ้นให้รัฐบาลต่างๆทยอยมีการประกาศมาตรการฉุกเฉิน ทั้งนี้ดัชนี Euro Stoxx หกร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดลบ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ฟุตซี่ หนึ่งร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ดัค ปิดลบ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเป็นวันทำการที่สี่ติดต่อกัน จากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่เฟด ยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ขณะที่ตลาดหุ้นจีนปรับลดลงต่อ โดยมีแรงขายทางกำไร หลังจากที่ Morgan Stanley เปิดเผยว่าผลประกอบการของบริษัทใน เอ็ม เอส ซี ไอ China ปรับตัวลดลงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ผ่านมา ทำให้ตลาดกังวลว่านักวิเคราะห์อาจจะมีการดาวเกรดผลประกอบการของบริษัทจีนรอบใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้ดัชนีนิเคอิปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเกาหลีใต้คอสปีปิดลบ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีห่างเส็งปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index บ้านเรา ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า จุด ลดลง สิบหกจุดเก้าแปด จุด หรือ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีแรงขายลดความเสี่ยง จากความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดขนาดจัมโบ้เช่นกัน โดยตลาดยังกังวลว่า เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง นอกจากนี้ประธานเฟดสาขาคลิฟแลนด์ได้ออกมากล่าวว่าเฟดยังจะคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า สำหรับตลาดทองคำและน้ำมัน ปิดทำการในวันที่ ห้า กันยายนเช่นกัน เนื่องจากวันแรงงาน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นกระจายการลงทุน โดยหาลักษณะในการเข้าซื้อ ซื้อเมื่อราคาปรับตัวลดลงมาในกองทุนเปิด Principal China Technology Class A กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity Class A กองทุนเปิด Aberdeen China Next Generation Fund กองทุนเปิด One Ultimate Global Growth และกองทุนเปิด Principal Daily Income Plus และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ